ธรรมที่อำเภอแม่สะเรียงค่ะ โดยอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความหลากหลายในด้านเชื้อชาติศาสนา ซึ่งก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมาค่ะ วันนี้ทีมข่าวจะพาไปที่มัสยิดยามีอาตุลอิสลาม ไปฟังคำสอนของศาสนาอิสลาม และการเชื่อมวัฒนธรรมอิสลาม กับวัฒนธรรมชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สะเรียง จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
วากยอที่อยู่แวดล้อมเรา เราถูกสอนว่าให้รัก เหมือนกับคำสอนของศาสนาคริสต์แหละ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเรา เราถูกสอนให้รักมนุษยชาติกุรอานบอกว่าคอยรุนนัส อันฟาอูฮุมลินนัสแปลว่า คนที่ดีที่สุดในสายตาของพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์เนี่ยคือคนที่ทำดีต่อเพื่อนมนุษย์มากที่สุด ไม่จำเพาะแต่ว่าต้องทำดีแต่มุสลิมกับมุสลิมเท่านั้น เราเลยอยู่ แล้วเราก็เป็นที่รักของผู้คนแวดล้อมทั้งหลาย
สุริยาอารามวงศ์รองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เล่าถึงชาวชุมชนอิสลามในอำเภอแม่สะเรียงที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่รวมกันก่อตั้งมัสยิดยามีอาตุลอิสลามและการสร้างปฏิสัมพันธ์เชื่อมความเป็นกัลยาณมิตร กับเพื่อนต่างศาสนิกโดยร่วมมุ่งเน้นความสุขแบ่งปันความรักสร้างความสามัคคีในชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกับภาครัฐชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอิสลามกับวัฒนธรรมอื่นในอำเภอแม่สะเรียง โดยกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นำเด็กในชุมชนอิสลามมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนอิสลาม มัสยิด สถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ การละหมาด แนะนำสถานที่ต่างๆในมัสยิด รวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกับชุมชนอื่น ให้ผู้ที่สนใจมาเยี่ยมเยือน
ก็ถ้ามีผู้ที่สนใจนะคะ พวกเราก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ พวกท่านนะคะสามารถอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอิสลามค่ะ ก็สามารถเรียนรู้ผ่านทางพันธกิจของพวกเราได้ค่ะ พวกเรายินดีต้อนรับเสมอค่ะ เราก็สามารถพาท่านเราก็เป็นมัคคุเทศก์ให้ท่านได้ค่ะ ก็จะพาท่านชมค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องความเป็นมาประวัติต่างๆของมัสยิดค่ะ หรือปัญหาที่ท่านไม่เคยเข้าใจ หรือไม่ก็ความรู้ที่ท่านยังไม่เคยรู้ค่ะ เกี่ยวกับอิสลามค่ะ เราก็สามารถอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ค่ะ ท่านจะได้เปลี่ยนแนวคิดด้วยค่ะว่าเผื่อบางคนเนี้ยค่ะเขาน่าจะคิดว่าพวกเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำให้ท่านหายข้องใจค่ะ
การที่ผมได้เข้ามาสถานที่นี่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับและผมมีที่ผมมาที่นี่ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากรู้เรื่องการละหมาดครับว่ามีการทำยังไงแล้วก็มีวิธีการอย่างไรครับ การที่ผมได้เข้ามาที่นี่ผมสนใจเรื่องหนึ่งก็คือใครคือแขกแขกไม่ได้เป็นคำบูลลี่หรือว่าคำดูถูกแต่เป็นคำที่ให้เกียรติและผมจะนำกระดาษพวกนี้ไปศึกษาต่อที่บ้านครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับตัวผมครับ
นอกจากนี้น้องๆกลุ่มนี้ยังได้จัดตั้งชมรมเป็นกลุ่มเด็กจิตอาสาเพื่อทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนส่วนราชการและเผยแพร่วัฒนธรรมอิสลามให้กับกลุ่มเพื่อนชาติพันธุ์อื่นด้วย
ค่ะชมรมพันธกิจตะอารุมนะคะก็ความหมายก็คือเชื่อมสัมพันธ์ค่ะชมรมของเรานะคะก็จะร่วมงานกับท้องถิ่นค่ะเทศบาลอย่างเงี้ยค่ะบางทีเทศบาลท้องถิ่นของเราก็มีงานนะคะอย่างงานวันพ่อค่ะก็จะมี ทำความดีเพื่อพ่ออย่างเงี้ยค่ะกวาดถนนทำความสะอาดบ้านเรือนอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็ไปร่วมค่ะเหมือนพวกเราเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ที่ท่านเขาไม่ว่างค่ะเราก็ไปแทนค่ะ
จากความเข้มแข็งและความร่วมมือของชุมชนรอบมัสยิดยามีอาตูลอิสลามทำให้มัสยิดแห่งนี้ได้รับรางวัลโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภทนิติบุคคลหรือคณะบุคคลและเป็นมัสยิดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับโล่เกียรติคุณนี้คนณัฐบัวงามถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่งทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน